ยุ้ยอะไรยุ้ย
คู่ เสีย นะคะ
โอเคค่ะน้องค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกระแสละคร on air ไปกี่ อี พี แล้ว
ตอนนี้ก็เข้า อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ห้า ก็กำลังจะเข้าโรงแล้ว ก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่
รักไหมรักไหม
สนับสนุนเราแล้วก็ support พวกเราจนมาถึงวันนี้ค่ะ
อ่ะรักใครตะโกนชื่อหน่อย
กระแสเป็นไงบ้างคะนอกเหนือจาก
ก็สำหรับ ที เค เหนือนะคะก็
แล้ว
ก็ได้รับความรักจากทุกๆคนเยอะมากๆ
รักกวินไหม
happy มากๆแล้วก็คือ
รักเซฟกับไหม
รู้สึกแบบว่า fulfill สุดๆเลยที่แบบ
รักซีกับทีไหม
เรา
รักเฟิร์สกับจาว่าไหม
ไงบ้างกระแสเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจมากๆที่มีคนติดตามเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ละ
ครับสวัสดีครับกวินครับ
อี พี เลย
ใช
ครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
่
ค่ะก็
ครับ
มีเดี๋ยวจะมีเปิดโลงใน อี พี ห้า แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะสองคนเล่นกันแล้วเขินไหมเขินไหม
สวัสดีครับเซฟครับ
เขินนะ
เขินค่ะจนถึงทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็ยังเขินกันอยู่ในบางเรื่อง
ใช่
เขิน
ครับสวัสดีครับคิมครับ
เขินเขินมากไหมเขินมากไหมตอนเล่นเขินมากไหม
ก็ตอนที่ถ่ายก็
เขินค่ะ
สวัสดีครับคิมครับ
เขินเขินมากจริงด้วยความที่ก็เหมือนเป็นเรื่องแรกของเราทั้งสองคนด้วย
สวัสดีครับเซฟ
ก็เลย อาจจะต้องมีการปรับจูนเยอะแต่ว่าต้อง
ครับสวัสดีครับชาวบ้านครับ
น้องคือเก่งมาก เพราะว่าเราต้องมีการเวิร์กช็อปไปเรียนการแสดงแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆ
รักไหมคน
เวลาเราเข้าด้วยกันในซีนเราก็จะเหมือนแบบสบายใจขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะเราส่งทีมจี เอ็ม ทีนะคะเข้าด้านในฮอลล์น้องปีขา อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่หรือโปรเจกต์อะไรที่
แต่ว่า happy นะไปไหนมาไหนนี้แฟนๆเขารู้จัก
คุณอาจจะมีคนฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ happy มากๆ เพราะว่าเราก็ต้องขอบคุณแฟนๆ
แรก
ทุกคนที่ support เรา เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คือไม่มีพวกเราจริงๆ
เอาเสียงมากับ จี เอ็ม ที วีหน่อย
แล้วแบบเป็นผู้น้องเหนือเป็นผู้จัดเองด้วย เป็นไงบ้าง
ค่ะก็เรื่อง Dentistry The Series ของควีนก็เป็นผู้จัดเองด้วย
นี่ค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะคะเราภูมิใจมากๆค่ะผลงานของจีเอ็ม
เป็นนักแสดงเองด้วย ก็อยากบอกว่าคือความจริงเหนื่อยมากๆแต่พอเราเห็นผลลัพธ์ที่ออกมาเราเห็นแฟนคลับทุกคนที่ดูและมีความสุขและสนุก
ทีวีนะคะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Boy Love ซีรีส์ Girl Love นะคะดังไกลระดับ global เรียบร้อยแล้วต่างชาตินะคะก็ให้ลองติดตามตาม
มันก็คือหายเหนื่อยเลย คือแบบว่าเรา happy มากๆที่การที่เราได้ทำซีรีส์เรื่องนึง
ตามซีรีส์ทั้ง Boy Love และ Girl Love ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
แล้วคนดูแล้วเขา มีความสุขกับเราอะเพราะว่าตอนที่เหนือทำงานอะเหนือ happy มากเหนือสนุกมีความสุขแล้วเวลาเหนือทำงานเหนือก็อยากให้ทุก
ก็ จริงๆแล้วทุกคนนะคะแฟนคลับ ใครและต่างชาติแฟนคลับก็ให้ลองติดตามนะคะทั้งซีรีส์และอุตสาหกรรมบันเทิงไทยค่ะ
คนมีความสุขไปด้วยแล้ว วันนี้ก็คือบอกเลยว่ารู้สึกว่า ภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
แล้วผลตอบรับดีอย่างนี้นี่จะมีเรื่องใหม่ยังคะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ก็ต้องขออุบอิบไปก่อนนะคะ ก็ยังไงก็สามารถติดตามได้เรื่อยๆว่าเราจะมีอะไรใหม่ ๆ มาหรือเปล่า แต่ก็
เรียนเชิญค่ะ
ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวด้านในนะคะน้องต้อง
จบนะกี่จบ
แปดอีพีค่ะ
รับรางวัลด้วยแล้วก็น้องๆที่
อ๋อครึ่งเรื่องแล้วมาครึ่งเรื่อง
เรื่อง
มาโชว์
แล้ว
แล้วค่ะ
รางวัลแล้วก็ประกาศรางวัลด้วยนะคะ
กำลังสนุกขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็สนุกแล้วแล้วก็จะสนุกขึ้นมากขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ
รักไหมรักไหม
รักว่ายังไงบ้าง
อุ้ยคุณแม่คือ happy มากเลยอะรู้สึกว่าคือ พอช่วงที่ไม่ได้แบบว่าทำงานเยอะก็จะไม่ค่อยได้เข้าบ้านไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อคุณแม่แต่ทุกครั้งก็พยายามหาเวลาไปคุยกันป้ากับแม่ก็คือ happy มากๆที่
นี่มันมีเงิน
เหนือได้มาถึงจุดนี้ เพราะว่า ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเหนือจะมาถึงจุดนี้จริงๆคือมันเกินคาดแล้วเหมือนฝันมากๆจริงๆก็คือก็ต้องขอบคุณแตงกวาด้วยที่ ให้โอกาสมาร่วมแสดงใช่ช่วยกัน
ช่วยกันเนอะช่วยกันเนอะส่งกัน
รักใครรักใคร
เพราะว่าถ้า มีแค่น้องเบฟไม่มีคุณควีนก็ไม่ใช่คนโปรดของควีนสิคะก็ต้องมีคุณควีนของเราด้วย
รักใครนะ รักดีโอ้โหดีแย่
ก็แบบว่าเป็นละครยูริเรื่องแรกๆของทางช่องเจ็ดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นยูริ
น้องพีร่วมมือรับรางวัลนะคะ
เรื่องแรกๆของช่องเจ็ด
ก็เรื่องแรกของเราสองคนด้วย
ในโซนลำดับต่อไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกของเราสองคนเลย แกะกล่องใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ
ฝากติดตามกันนิดนึงค่ะพี่ดาวๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ แตงกวานะคะ พิญญาได้อังสุวรรณนะคะ รับบทเป็นธีรพัฒน์หรือว่าคุณควีนนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่างานประดับประดับของเราค่ะมาแล้วสี่หัวสอง
ค่ะสวัสดีค่ะเหนือ-ดิสรยาเตชะไพบูลย์ค่ะรับบทเป็นโบนิต้าหรือว่าน้องเบฟนะคะพวกเราสองคนมาจากซีรีส์ Dangerous Queen The Series คนโปรดของควีนค่ะ
มาแล้ว คนนะคะรวมถึงความ ภาคภูมิใจค่ะที่เรียกว่าก้าวเข้าสู่ปีที่สิบนะคะต้องบอกเลยค่ะแฟน
ค่ะก็ จะจะฝากทุกคนติดตามซีรีส์พวกเรานะคะ
ยิ่งนะคะแฟนคลับทุกท่านค่ะทีมงานต่างคนนะคะรวมถึงการ
ช่อง เจ็ดเอชดีสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็สามารถดู Uncut Version ได้นะคะ
นี้ค่ะ เรา
ทาง
พลังแฟนคลับนะคะแล้วก็ความ
แสงเหนือ Entertainment นะคะ ช่องทาง YouTube ของบริษัทเลย แล้วก็สามารถติดตามอัปเดตต่างๆข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับพวกเราได้ทาง
นะคะ รู้นั่นเอง ให้โอกาสที่ได้เลยนะคะ
โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของบริษัทเช่นกันค่ะ
แฟนคลับทุกท่านทั้งแฟนคลับชาวไทยและแฟนคลับชาวต่างประเทศหรือว่าอินเตอร์แฟนทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ